สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะนะคะปุ๋ยยูสเปนเด้อจ้านะคะเมื่อนี้นะคะ ได้ฟักทอง <laughs> ฟักทองไทยเห็นไหม ดูนะคะ ก็คือยังไม่แก่จัด เก็บมายังทันลืมต้นพี่น้อง วันนี้นะคะเราจะมาทำซุปแบบสเปน <laughs> นี่นะคะฟักทอง เราจะมาทำ puré puré de calabaza นะคะ หรือจะเรียกว่า crema de calabaza บอกไว้ก่อนนะคะ การทำอาหารนะคะ มักไผมักมันเพื่ออยากใส่หยังก็ใส่มื้อนี้นะคะเฮ็ดสไตล์ <laughs> คนไทย ส่วนผสมหลักคือใช้ฟักทองนะคะ ไม่จะเป็นครีมครีมเหลวๆนั่นแหละค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะทำแบบคนไทยทำ <laughs> เพราะว่าถ้าฝรั่งทำเขาก็นะคะ จะใส่นะคะ มีส่วนผสมนะคะ เหมือนกันทุกอย่างแต่มันก็จะมีใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มนะคะ แต่ว่าของเรานะคะ จะใช้นะคะ ของไม่กี่อย่าง อันดับแรกก็ฟักทองนะจ๊ะเฮ็ดง่ายๆได้อพี่น้องไม่ยากดอก อันนี้เฮ็ดให้ฝรั่งกินของเจ้าของจักสิเอาฟักทองเฮ็ดหยังกินยังทันหูอยู่นะคะเอาล่ะ เราหั่นฟักทองได้แล้วนะคะ นี่คือฟักทอง ตามด้วยมันฝรั่ง ตามด้วยหัวหอม ตามด้วยกระเทียม จริงๆแล้วนะคะ ก็เอากระเทียมนะคะ ไปเจียว <laughs> กับน้ำมัน นี่นะคะ ใบกระวาน แต่เรานะคะ ใช้เป็น เห็นไหมกระเทียมเจียวนะคะ เราก็จะได้มีความหอมนะคะ <laughs> นี่นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ ใส่น้ำเปล่า ใส่อันให้มันต้มได้นี่แหละนะคะ แต่ว่าปุ๋ยใส่น้ำเปล่าแค่นี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าปุ๋ยมีซุปนะคะ <laughs> ปุ๋ยเฮ็ดซุปไก่ไว้นะคะเดี๋ยวปุ๋ยก็จะไปเทซุปไก่ใส่นี่นะคะเราเรานะคะก็เอาไปต้มนะคะ ใส่น้ำซุปลงไป เราอยากนะคะให้ซุปของเรามีเนื้อไก่ด้วยนะคะใส่เนื้อไก่ลงไป
พอนะคะ เราต้มจนซุปก็ใส่เนื้อไก่ไป ก็ปิดไฟเลย เราก็ มาทำการปั่นเลยนะคะ
นะคะ ก็เสร็จแล้ว